โอ้โห ทำไมยุบจัง <laughs> น้ำหนักเพิ่มเหรอแม่ขัน อุ้ย อุ้ย แม่ขันไม่กล้าลง มันยุบอะ ระวังมากๆ นะครับแม่ขัน ระวังตัวนะฮะ แต่แบบนี้ระวังนะ แต่ทีเห็นลูกชายแล้ว โอ้โห อยู่ที่บ้านไม่ระวังเลย วิ่งกระจุยกระจายไปหมด แหม มาที่นี่ระวัง <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ เอ้า เป็นอะไรอ่ะแม่ขัน หืม วันนี้นะครับ เรามาถึงงานนะ ที่หนองบัวลำภูแล้วนะ เย่ เป็นยังล่ะแม่ขัน หืม มาถึงที่งานแล้ว นึกว่าลูกชายจะมาถึงก่อน ที่ไหนได้ แม่ขันมาถึงก่อน ก่อนเพื่อนเลย นี่ครับ ที่พักของแม่ขันของเรา เตรียมอาหารให้พร้อม ขมื่นมาทีหลังนะฮะ เพื่อนแม่ขันมาทีหลังนะครับ เจ๊หมื่น อยู่ใกล้ๆ กันนะฮะ นู่นอยู่ด้านล่างนะฮะ เจ๊หมื่น นี่คืออาหารของแม่ขัน ค่ำคืนนี้สุดยอดเลย ต้นกล้วยเยอะ ก่อนที่จะมาผูกเราก็จะพาแม่ขันไปกินน้ำกัน มารอลูกชายนะฮะ มารอลูกชาย โอ้โห มาถึงที่นี่บ่ายโมงกว่าๆ มาถึงที่นี่นะ มารอลูกชายจนค่ำแล้ว ลูกชายยังไม่เห็นมาเลย ไปกินน้ำก่อนไป เดี๋ยวลูกเขาก็มาเด้อแม่ขัน ไปกินน้ำก่อน ค่อยมากินอีกก็ได้ โอ้โห นานๆ นะครับ นานๆ ได้เจออาหารแบบธรรมชาติ นี่ อาหารสุดโปรดของแม่ขันเลยนะครับ เดี๋ยวเราพาไปกินน้ำก่อนนะฮะ เดี๋ยวกลับมากินอาหารต่อนะ ก็มีสระน้ำอยู่ใกล้ๆ นะครับผม สระน้ำอยู่ใกล้ๆ เอ้า ทำไมอ่ะแม่ขัน ไปตัวลูก เห็นควาญหลายมาถ่ายไม่ได้เลย แม่ขันนี่ฟ้องเลยทันที งอนอะไร งอนลูกชายไม่ทันมาบ่ เออเนาะ เดี๋ยวเขาก็มาลูกเอ้ย ไปกินน้ำก่อนลูก ระวังต้นมะละกอด้วยเด้อ เดี๋ยวพ่อไปก่อนก็ได้ มา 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 ขึ้นไปกินน้ำก่อนลูก โอ้โห โอ้โห ทำไมยุบจัง <laughs> น้ำหนักเพิ่มเหรอ แม่ขัน อุ้ย อุ้ย แม่ขันไม่กล้าลง มันยุบอ่ะ มันยุบ มันมาทางพี้ก็ได้ หม่องพ่อยืนเพีย มันยุบ เปลี่ยนทางครับ เปลี่ยนทาง ลงไม่ได้ครับ น้ำหนัก โอ้โห เยอะมาก นี่ครับ ลงมาแป๊บเดียวนี่มีรอยเลยนะฮะ ระวังต้นมะละกอด้วยนะ แม่ขัน ห้ามกินต้นมะละกอของคุณตานะ เดี๋ยวคุณตาไม่ให้กินน้ำเด้อ ค่อยๆ ลง เออ โอ้โห โอ้โห ตัก ตัก ไปดูสระหน่วยนั่นมั้ง ไม่กินครับสระลูกนี้ ระวังต้นมะละกอเขาเด้อนะ เหยียบต้นบักฮุ่งเพิ่นเด้ เดี๋ยวเราจะไปดูสระอีกสระลูกหนึ่ง ก็สระลูกนั้นก็มีน้ำเหมือนกันนะ ไป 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 หาที่กินน้ำครับ <laughs> นี่ครับ ซ้ายมือ เอ้ย ลงได้ไหม เห็นไหม กินได้ปะนี่ หึ ยังไม่มีที่จะยืนกินนะครับ นี่เด้ คมลงกินนี่ก็ได้ตัว เจอไม้ไผ่ เจอใบไผ่แล้ว <laughs> เจอใบไผ่แล้วไม่กินแล้วน้ำ มาเลย มาเลย คนสวย กินน้ำก่อนลูก ตรงนั้นรู้สึกว่ามันจะหล่มไปนิดนึงนะฮะ กลัวติดหล่มครับ แม่ขันเลยไม่กิน เออ ตรงนี้จะกินหรือเปล่า บ่ทันกินแล้ว หญ้ายังเต็มคำปากอยู่ ยืนให้กินหญ้าหมดก่อน ต้องกลืนให้หมดนะ <laughs> ถึงจะกินน้ำนะครับแม่ขัน นี่ครับ มายืนกินรอลูกชาย มาถึงก่อนเพื่อนเลย นี่ฉลาดมากครับ ระวังมากๆ นะครับแม่ขัน ระวังตัวนะฮะ แต่แบบนี้ระวังนะ แต่ทีเห็นลูกชายแล้ว โอ้โห อยู่ที่บ้านไม่ระวังเลย วิ่งกระจุยกระจายไปหมด แหม มาที่นี่ระวัง <laughs> ดูท่าทางน้ำตรงนี้จะอร่อยกว่านะครับ หรือว่าตรงนี้เขาไม่ได้ลงเล่น หรือว่าไม่มีขี้เป็ดขี้ไก่เนาะ ตรงนั้นน่าจะเป็นขี้เป็ดขี้ไก่แล้วเลี้ยงปลา ปลานิล น้ำมันไม่ค่อยสะอาดนะ ก็น่าจะแบบนั้นด้วย แต่ตรงนั้นนี่มันหล่มด้วยนะฮะ พื้นมันยุบนะฮะ แม่ขันก็เลยไม่กล้าจะยืนกินครับ นี่ถ้าแบบนี้นี่กินดีมากๆ มาถึงก็ไม่ค่อยกินนะฮะ มาถึงใหม่ๆ ควาญหลายเอามาให้กินก็ไม่กิน อ่ะ อิ่มละ โอ้ อ้าว ถ้าอิ่มแล้วก็ไป นั่นไงครับ คือถ้าอิ่มแล้วแม่ขันก็จะไม่ยอมกินอีก ไม่ยอมตักอีก ถ้าตักแล้วก็มาจะโยนทิ้งครับ อ้าว ก็เลาะเล็มกอไผ่เขาไปเรื่อยอะ แม่ขัน ไปเข้าหลักรอลูกชาย ไม่รู้ว่าลูกชายจะมาหรือเปล่าวันเนี้ย ไป ไป ขนาดกินยังมีเสียง <laughs> ได้ยินเสียงร้องนะ ปกติมาแบบนี้ ลูกชายจะเดินมาแล้ว จะเห็นลูกชายแล้วนะ ลงจากรถมาจะเห็นลูกชาย แต่วันนี้ไม่เห็นลูกชายก็เลยร้องหานิดนึง เนาะ ไป ไปลูกไป ไปรอลูกชายอยู่ที่นู่นแหละ อยู่ที่หลักเรา อาหารก็มีให้กิน นี่ครับ ยามพลบค่ำนะครับผม บรรยากาศดีสุดๆ ครับ ดูครับ ไม่ยอมไปครับ ห่วงอะไรอะ อ้อนพ่ออยากให้พาไปหาลูกชายบ่ เออ เดี๋ยวเขาก็มาลูกเอ้ย เดี๋ยวน้องตะวันก็มา จะมาแห่ด้วยกันนี่แหละ ไป ไป ไปลูกไป นะครับ ต้องเอาให้ได้ <laughs> กัน ก็ฝากช่องเอาไว้ด้วยนะครับ ฝากช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยของเราไว้ด้วยนะครับ ฝากเข้าไปกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆ ออกมาจะได้ไม่พลาดกันนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม